วินชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีได้รับข่าว มรดกจากปู่ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เป็นเรือนไทยโบราณหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคกลางเขาเดินทางกลับบ้านเกิด ด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งตื่นเต้นสงสัย และกังวลเล็กๆว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อมีมรดกชิ้นใหญ่นี้ เมื่อวินมาถึงเรือนหลังนั้นท้องฟ้ายามเย็นเริ่มมืดลงเรือนไทย เก่าหลังนี้ตั้งอยู่กลางสวนใหญ่ปลูกด้วยไม้สัก ทั้งหลังสีของไม้ที่เก่าแก่แสดงถึงเวลาที่ผ่านไปนานหลายสิบปีหลังคามุงจากที่ขาดร่องรอยซ่อมแซมทำให้บ้านดูทรุดโทรม และอากาศเย็นๆในค่ำคืนนี้ทำให้บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดกว่าที่คิด เขาเปิดประตูบ้านเข้าไปภายในบ้านมีกลิ่นเก่าของไม้ และฝุ่นเกาะตามซอกมุมต่างๆวินเดินสำรวจทุกซอกทุกมุมของเรือน ด้วยความอยากรู้บันไดไม้ที่เก่า จนเอียงไปมานำไปสู่ชั้นบนที่เป็นที่นอนและห้องส่วนตัวของเจ้าของเดิม แต่ที่น่าสนใจคือของตกแต่งโบราณหลายชิ้น ตั้งอยู่ในห้องต่างๆเฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักด้วยลวดลายที่สวยงามและซับซ้อนดูเหมือนทุกชิ้น จะมีเรื่องราวที่รอให้วินค้นพบ แม้ว่าบ้านจะดูเก่าและทรุดโทรมแต่วินรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในเรือนไทย หลังนี้มันไม่ใช่พลังที่ทำให้เขากลัวแต่เป็นความรู้สึกหนักแน่น และลึกซึ้งราวกับว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตของมันเอง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินวินเตรียมตัวเข้านอนคืนแรกที่เขาอยู่ในห้องนอนใหญ่ที่ชั้นบนของเรือนไทยบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกเสียงรอบบ้านเงียบสนิท เหลือแต่เสียงลมที่พัดผ่านหลังคาและเสียงไม้เก่าขยับเบา ฮ่าฮ่า ก่อนหลับตาวินพยายามทำใจให้สบายและคิดถึงคำพูดของทนายความที่โทรมาแจ้งข่าวเรื่องมรดกแต่ใจเขาก็ยังเต็มไปด้วยคำถามว่า ทำไมปู่ถึงไม่เคยติดต่อหรือบอกอะไรเลย ทำไมถึงฝากเรือนไทย หลังนี้ไว้กับเขา แล้วในคืนนั้นเองฝันแปลกๆก็มาเยือน ในความฝันวินเห็นชายชราร่างผอมบางหน้าตาซีดเผือดนั่งอยู่ที่ปลายเตียงในห้องนอนของเขาชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าเก่าราวกับเป็นชุดแบบโบราณดวงตาของเขาดูลึกซึ้งและหนักแน่นราวกับซ่อนความลับใหญ่ไว้ ชายชรานิ่งเงียบอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงทุ้มต่ำฟังแล้วเย็นยะเยือกแต่ชัดเจนว่าเป็นคำพูดที่สำคัญ ของที่ข้าทำไว้ต้องสืบต่อ เสียงนั้นก้องกังวานในความฝันและกระทบใจวินอย่างแรงวินพยายามถามว่าของอะไรครับ ทำไมต้องสืบต่อแต่ชายชรากลับจ้องเขาอย่างลึกลับโดยไม่ตอบอะไรอีกแล้วภาพก็เลือนหายไปในความมืด วินตื่นขึ้นมาในตอนตีหนึ่งหัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบความฝันนั้นยังชัดเจน จนเขารู้สึกเหมือนเป็นคำสั่งให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาลุกขึ้นจากที่นอนเปิดหน้าต่างรับลมเย็นจากข้างนอกท้องฟ้ามืดครึ้ม และเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ป่านกหรือแมลงที่จะเคยร้องในยามค่ำคืนเหมือนทุกวันบรรยากาศรอบบ้านทำให้วินรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเหมือนกำลังถูกจับตามอง รุ่งเช้าวินลงไปเดินสำรวจรอบบ้านอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกกังวลใจอย่างบอกไม่ถูก เขาเดินไปที่ใต้ถุนเรือนเพื่อสำรวจตามคำแนะนำของชาวบ้านแถวนั้นว่า อาจมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้ ระหว่างเดินสำรวจวินพบว่ามีประตูไม้บานเล็กซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของใต้ถุนประตูนั้นดูเก่ามากจนเกือบผุกร่อนเขากดมือบนประตูเบาๆแล้วพบว่าประตูเปิดออกได้ทั้งที่ไม่เคยเห็นประตูนี้มาก่อนเลย เมื่อเปิดเข้าไปวินเห็นห้องเล็กๆเต็มไปด้วยเครื่องบูชาผีต่างๆตั้งอยู่เป็นระเบียบมีผ้าคลุมสีแดงและทองวางอยู่บนโต๊ะมีรูปปั้นโบราณและซากสัตว์ที่ดูเหมือนเป็นเครื่องสังเวยวินดมกลิ่นแล้ว ต้องรีบหายใจแรงๆเพราะกลิ่นเหม็นของซากสัตว์แห้งทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดจนอยากจะรีบออกไป ท่ามกลางบรรยากาศนั้นวินเริ่มเข้าใจว่าเรือนไทย หลังนี้ไม่ได้เป็นแค่บ้านเก่าๆแต่เป็นสถานที่ที่ปู่เขาใช้สำหรับประกอบพิธีบางอย่างที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากกว่าที่เขาคาดคิด ก่อนออกจากห้องลับนั้นวินหยิบผ้าคลุมสีแดงมาพลิกดูอย่างละเอียดเห็นว่ามีลวดลายโบราณและตัวอักษรที่เขาไม่เข้าใจอยู่เต็มไปหมดแต่เขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่รอให้เขาศึกษาและเข้าใจความรู้สึกสับสนผสมกับความหวาดกลัวทำให้วินตัดสินใจนั่งลงพักและคิดว่าคืนนี้คงต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น เช้าวันใหม่หลังจากคืนฝันแปลกๆวินตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกหนักใจไม่สามารถลืมคำพูดของชายชราผู้เฒ่าที่ฝันเห็นได้เขารู้ดีว่า คำพูดนั้นไม่ได้มาเล่นๆแต่เหมือนเป็นการบอกเล่าเรื่องราวสำคัญที่รอให้เขาค้นพบ วินตัดสินใจกลับไปที่ใต้ถุนบ้านอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้แค่เปิดประตูไม้บานเล็กๆแต่เตรียมอุปกรณ์อย่างไฟฉายและถุงมือเพื่อจะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดปู่ของเขาไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านเก่า แต่เหมือนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่ เมื่อเปิดประตูลงไปยังห้องลับภายในมีแสงสลัวๆจากไฟฉายที่สะท้อนกับฝุ่นละอองในอากาศบรรยากาศภายในนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและกลิ่นคาวเหม็นของซากสัตว์แห้งและธูปที่ไหม้แล้วเกือบหมดวินมองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยของแปลกๆตั้งแต่เครื่องบูชาที่ทำด้วยไม้แกะสลักรูปปั้นเทพเจ้าโบราณไปจนถึงแจกันและผ้าห่มลวดลายดั้งเดิม บนโต๊ะกลางห้องมีหนังสือเก่าเล่มหนา ซึ่งปกคลุมไปด้วยฝุ่นวินใช้มือปัดฝุ่นออกแล้ว เปิดดูพบว่าเป็นสมุดบันทึกของปู่เขาลองอ่านผ่านๆได้ใจความว่าเป็นบันทึกเกี่ยวกับประเพณีการบูชาวิญญาณที่ปู่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ สมุดเล่มนั้นบอกเล่าวิธีการบูชาที่ละเอียด และพิถีพิถัน เพื่อให้บ้านหลังนี้ได้รับการคุ้มครองจากวิญญาณทั้งหลายที่สถิตอยู่ในแผ่นดินและในบ้านโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้ปกป้อง ซึ่งเป็นวิญญาณที่ปู่เขารักษาไว้และเคารพมากที่สุด แต่สิ่งที่วินสนใจมากกว่าคือการกล่าวถึง ของที่ข้าทำไว้ ในสมุดนั้นมีภาพร่างลายมือของวัตถุปริศนาที่ดูเหมือนเป็นกล่องไม้เล็กๆ มีสัญลักษณ์ลึกลับแกะสลักอยู่วิน เริ่มสงสัยว่านี่อาจเป็นของที่ชายชราฝันบอกเขา ขณะนั้นเองเสียงเคาะไม้ดังมาจากด้านบนของเรือนวิน รีบตื่นตัวและหยิบไฟฉายไปตรวจสอบแต่กลับไม่พบอะไรผิดปกติมีแต่ลมพัดเบาๆที่ทำให้ใบไม้กระทบกับหลังคาเท่านั้น คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรือนนี้มากขึ้น หลังจากที่วินเข้ามาอยู่มีข่าวว่าใครที่พยายามพูดคุยให้เขาขายบ้าน หลังนี้กลับเจอเหตุการณ์ประหลาดและไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นรถเสียกลางทางกระจกแตกหรือแม้แต่ลื่นล้มจนบาดเจ็บ วินเองเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังคอยปกป้องเรือนไทย หลังนี้อยู่แต่เขายังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร และทำไมต้องรักษาไว้ขนาดนี้ วันหนึ่งญาติพี่น้องที่อยากให้วินขายบ้านก็มาหาเขาที่เรือน โดยหวังว่าจะโน้มน้าวให้เขาปล่อยมอดกอไปแต่ก่อนที่จะพูดจบเรื่องนั้นทุกคนกลับประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นรถเสียเบรก หรือมีของตกใส่ โดยไม่ทราบสาเหตุเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องขายบ้านอีกเลย วินเริ่มค้นคว้าเรื่องประเพณีและความเชื่อที่ปู่เคยถือปฏิบัติ และพบว่าปู่ไม่ใช่แค่เจ้าของบ้าน แต่เป็นผู้รักษาความเชื่อและหน้าที่สำคัญในการดูแลมรดกทางจิตวิญญาณ ที่ต้องส่งต่อให้กับคนในครอบครัว ในที่สุดวินเริ่มเข้าใจว่าเรือนหลังนี้มีคุณค่ามากกว่าที่เขาคิดทั้งในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเรื่องที่เหนือธรรมชาติที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ เขาตัดสินใจจะไม่ขายบ้านแต่จะเรียนรู้และสืบทอดหน้าที่นี้ต่อไปแม้จะต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน และความลึกลับที่ยังรอเขาอยู่ก็ตาม หลังจากที่วินตัดสินใจที่จะไม่ขายเรือนไทยโบราณหลังนี้ชีวิตของเขาก็เริ่มเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง คืนแรกที่เขานอนหลับในบ้านหลังนี้เขาสังเกตว่าเสียงรอบตัวไม่เหมือนบ้านธรรมดาทั่วไปเสียงลมหายใจของต้นไม้ใหญ่เสียงน้ำไหลจากบ่อเล็กๆข้างบ้านรวมถึงเสียงสั่นไหวของไม้เก่าใต้ฝ่าเท้าคนเดินเหมือนบ้าน หลังนี้ยังมีชีวิตในแบบของมันเอง แต่ที่แปลกไปกว่าคือเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นในห้องนอนตอนกลางดึกเหมือนมีใครสื่อสารผ่านลมให้เขารับรู้บางอย่าง วินนั่งนิ่งๆในห้องด้วยความระมัดระวังใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆแต่ไม่พบใคร เสียงกระซิบเหล่านั้นฟังเหมือนเป็นคำพูดที่ไม่ชัดเจนบางครั้งก็เป็นเสียงผู้หญิงบางครั้งเป็นเสียงผู้ชายแต่ชัดเจนว่าไม่ได้มาจากโลกนี้ เขาลองจดจำคำที่ได้ยินได้บางส่วนเช่น ต้องรักษาไว้ห้ามปล่อยความลับอยู่ที่นี่ แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่วินรู้สึกได้ว่าคำเหล่านี้มีความหมายสำคัญและเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ปู่ของเขาทิ้งไว้ให้ วันที่สองหลังจากคืนเสียงกระซิบวิน เริ่มพบสิ่งผิดปกติในบ้านเช่นรูปถ่ายเก่าที่แขวนอยู่ในห้องโถงเปลี่ยนตำแหน่งเองโต๊ะไม้ที่เคยตั้งอยู่ใกล้หน้าต่างถูกเลื่อนไปอยู่กลางห้องและไฟฟ้ากระพริบโดยไม่มีสาเหตุ ญาติของเขาที่เข้ามาเยี่ยมบ้านก็เล่าให้ฟังว่ารู้สึกเย็นวูบวาบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างติดตามอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ยังคงเกิดขึ้นกับคนที่พูดถึงการขายบ้านเมื่อวันก่อนน้าสาวของวินที่เคยพูดว่าอยากให้เขาขายบ้านเกิดลื่นล้มจนข้อเท้าพลิกอย่างรุนแรงขณะกลับบ้าน โดยไม่มีใครเห็นว่ามีสิ่งใดผิดปกติ วินเริ่มคิดว่าบางทีบ้านหลังนี้อาจมีวิญญาณที่คอยปกป้องจริงๆ แต่ไม่ใช่วิญญาณที่จะทำร้ายเขาหรือคนในครอบครัวแต่มันเหมือนกับผู้พิทักษ์ที่ไม่ต้องการให้บ้านถูกทำลายหรือขายทิ้งไป คืนหนึ่งเขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสียงกระซิบโดยตรงด้วยการนั่งสมาธิในห้องนอนปิดไฟเปิดไฟฉายเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะสามารถสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ชัดเจนและแข็งแรงกว่าเดิม เจ้าคือผู้สืบทอดต้องสืบสานหน้าที่ดูแลเรือนนี้ เพื่อรักษาความสมดุลอย่าทิ้งเราไว้กับความว่างเปล่า วินรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหนักแน่นในน้ำเสียงนั้นมันไม่ได้ทำให้เขากลัวแต่มากกว่าคือความรู้สึกว่า เขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ หลังจากคืนวันนั้นเขาหันมาสนใจเรื่องราวของปู่มากขึ้นค้นคว้าเกี่ยวกับพิธีกรรม และประเพณีการบูชาวิญญาณที่บ้านหลังนี้เคารพความเชื่อของบรรพบุรุษและพยายามหาวิธีที่จะช่วยให้บ้านหลังนี้ยังคงอยู่ต่อไปอย่างสงบสุข แต่ความสงบไม่ได้อยู่กับเขานานนัก คืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าบ้านเป็นเวลาที่ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียน วินเปิดประตูออกไปพบว่ามีคนแปลกหน้าในชุดดำยืนอยู่ในเงามืดเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ขายบ้านเถอะครับบ้านหลังนี้ทำให้คนรอบข้างเจ็บตัวไปหมดแล้ว วินตอบกลับอย่างมั่นใจว่าบ้านนี้ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างธรรมดามันคือมรดกของครอบครัวผมผมจะไม่ขายเด็ดขาด ชายชุดดำยิ้มเย็นแล้วเดินจากไปทิ้งไว้เพียงคำพูดเย็นเยียบ อย่าลืมว่าบางครั้งการไม่ฟังเสียงวิญญาณก็อาจหมายถึงความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับได้ หลังจากวันนั้นวินรู้ว่าความลึกลับในบ้านหลังนี้จะยังคงตามเขาต่อไปแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเพราะเขาเข้าใจแล้วว่ามรดกที่ได้รับไม่ใช่แค่บ้านไม้เก่าๆแต่คือเรื่องราวและหน้าที่ที่ต้องรักษาต่อไป วันเวลาผ่านไปวินเริ่มปรับตัวเข้ากับเรือนไทยหลังนี้มากขึ้น พร้อมกับยอมรับความจริงที่ว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตและเรื่องราวของมันเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขากังวลใจมากที่สุดคือเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น กับคนรอบตัวทุกครั้งที่มีใครพยายามโน้มน้าวให้เขาขายบ้าน ครั้งล่าสุดคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป้าแสงเดือน เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เคยพูดจาอย่างหนักแน่นว่าบ้านหลังนี้ควรขายเพื่อเงินทุนที่ดีกว่า หลังจากวันนั้นไม่กี่วันป้าแสงเดือนเกิดลื่นล้มขณะเดินเข้าบ้านของตัวเองขาหักจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล วินได้รับโทรศัพท์ข่าวร้ายนี้ด้วยความรู้สึกผิดและกังวลเขาไม่สามารถสั่งให้คนเลิกพูดเรื่องบ้านได้แต่ก็ไม่อยากให้ใครได้รับอันตรายจากเรื่องนี้ แม้จะหวาดหวั่นแต่เขาก็รู้ดีว่าการยอมแพ้และขายบ้านไม่ใช่คำตอบ อีกวันหนึ่งน้าผลน้องชายของวินซึ่งเคยพูดอย่างไม่พอใจเรื่องการเก็บบ้านไม้เก่าก็ประสบอุบัติเหตุ ในโรงงานที่ทำงานข้อมือหักจากเครื่องจักรโดยไม่มีใครเห็นว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้คนในครอบครัวเริ่มหวาดกลัวแต่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆว่าเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ วินเองเริ่มรู้สึกได้ชัดเจนว่าวิญญาณผู้ปกป้องที่ปู่ของเขาพูดถึงนั้นมีอยู่จริงและมีพลังในการปกป้องบ้านนี้อย่างสุดกำลัง แต่เขาไม่รู้ว่าทำไมวิญญาณเหล่านั้นถึงรุนแรงกับคนที่พยายามให้เขาขายบ้านเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า จะรักษาบ้านนี้ไว้ได้อย่างไรโดยไม่ให้ใครได้รับอันตราย ในคืนหนึ่งขณะที่วินนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านเพื่อดูแลเครื่องบูชาที่พบในห้องลับเสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นมาจากด้านบน เขายกไฟฉายขึ้นส่องพบว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาอย่างไม่มั่นคง พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว วินขอร้องเธอขายบ้านเธอเราไม่อยากเห็นใครต้องเจ็บตัวอีกแล้วเพื่อนบ้านพูดเสียงสั่น วินพยายามอธิบายถึงความสำคัญของบ้านหลังนี้แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบก็เกิดเสียงดังปังเหมือนของหนักตกลงมาใกล้ ฮ่าฮ่า ทุกคนตกใจและหันไปดูพบว่ารูปปั้นไม้เก่าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะบูชาหล่นลงมาแตกละเอียด เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดและกดดันมากขึ้น วินตัดสินใจว่าเขาต้องหาทางทำความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์กับวิญญาณในบ้านให้มากกว่านี้ เพราะการสู้รบหรือต่อกรกับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเหล่านี้ ด้วยความมุ่งมั่นเขาเริ่มศึกษาเรื่องประวัติครอบครัว และพิธีกรรมโบราณที่ปู่เคยปฏิบัติ เขายังพยายามพูดคุยกับคนในหมู่บ้านที่รู้เรื่องนี้มากกว่าหนึ่งคน เพื่อเรียนรู้และหาแนวทางที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างสงบ แต่เหมือนทุกอย่างกำลังถูกทดสอบ ความไม่แน่นอนและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลับไม่ลดน้อยลง กลับกันเหตุการณ์แปลกประหลาดยังคงเกิดซ้ำจนทำให้วินเริ่มรู้สึกว่าการรักษามรดกนี้ไม่ใช่แค่หน้าที่แต่กลายเป็นพันธะที่หนักหน่วงกว่าที่คิด ในใจลึกๆวินหวังว่าเขาจะหาทางสมานความสัมพันธ์ระหว่างโลกนี้กับวิญญาณเหล่านั้นได้ โดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวดของใคร คืนสุดท้ายก่อนที่วินจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะทำอย่างไรกับเรือนไทย หลังนี้บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบสงัดเหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ วินนั่งอยู่ที่หน้าห้องลับใต้ถุนบ้านมือสัมผัสไปที่โต๊ะบูชาไม้เก่าเขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างไหลผ่านเข้ามาในร่างกาย ทันใดนั้นเขาฝันอีกครั้งฝันถึงชายชราที่เคยเห็นในคืนแรก นั่งอยู่ปลายเตียงน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น เจ้าคือผู้รับช่วงต่องานของเรายังไม่เสร็จสิ้นบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่มันคือหัวใจของความผูกพันและหน้าที่ วินตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกที่หนักแน่นกว่าครั้งไหนๆเขาตระหนักได้ว่ามรดกที่ได้รับไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่จับต้องได้แต่คือหน้าที่ที่ต้องปกป้องและดูแลต่อไปด้วยความรักและความเคารพ เขาตัดสินใจชวนคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านมารวมตัวกันที่บ้านเพื่อแบ่งปันเรื่องราวและความตั้งใจของเขา วินอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่ฝันประหลาดห้องลับที่พบและเสียงกระซิบที่เขาได้ยิน บ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่ไม้และเสาแต่มันคือมรดกที่มีชีวิตมีวิญญาณที่ปกป้องและคอยดูแลถ้าเราเคารพและอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจบ้านหลังนี้จะยังคงอยู่ได้อย่างสงบสุขวินพูดด้วยความจริงใจ คนในครอบครัวและเพื่อนบ้านต่างรู้สึกซาบซึ้งและเริ่มเข้าใจความหมายของมรดกนี้มากขึ้น ในคืนถัดมาทุกคนร่วมกันทำพิธีเล็กๆเพื่อแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษและวิญญาณที่อยู่ในบ้าน ไม่มีความกลัวไม่มีคำสาปหรือความรู้สึกอึดอัดมีเพียงความสงบ และความอบอุ่นที่ล้อมรอบทุกคน หลังจากวันนั้นอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับคนรอบตัวก็ลดลงจนแทบไม่มีอีกเลย วินยังคงอยู่ในเรือนไทยหลังนี้ด้วยความรักและความรับผิดชอบบ้านที่เคยเงียบเหงา เริ่มมีเสียงหัวเราะของคนในครอบครัวและแสงไฟที่อบอุ่นทุกคืน เขารู้ดีว่าแม้จะมีสิ่งลี้ลับที่ไม่อาจมองเห็นแต่สายใยของมรดก และความผูกพันจะคอยปกป้องบ้านหลังนี้ไปตลอดกาล และนั่นคือความจริงที่วินเลือกที่จะรักษาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม